เด็กชายกิติศักดิ์พิมพนิษนะคะ เด็กชายกิติศักดิ์พิมพนิษนะคะญาติรออยู่ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์มหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นหนึ่งนะคะ เด็กชายกิติศักดิ์พิมพนิษค่ะ คุณสุภลักษณ์อนันตานะคะ คุณสุภลักษณ์อนันตาค่ะญาติรออยู่ประตูทางเข้าที่เดิมนะคะ คุณสุภลักษณ์อนันตาค่ะ
เอ้ยเอ้ยไปไม่ถูกแล้ว
คุณธนพล สะทองนะคะญาติรออยู่บริเวณ ชั้นวางรองเท้า บันไดทางขึ้นเจดีย์นะคะ คุณชนะพลธนพลสะทองนะคะ สางทองนะคะ
คุณธนพลสาทองญาติ